สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox นะครับผมวันนี้เราก็ อยู่กับ EP 3 นะครับผมนะฮะเล่นรถทุกคัน ในแมพ Thai RodZing นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็เป็นคันที่3นะนี่ก็เป็น Isuzu D-Max นะครับผมน่าจะเป็นตัว 2020 นะครับผมนะฮะ นี่เลยนะนี่ก็เป็นโทนสีขาวครับเรียบๆครับผมนะฮะเดิมๆนะ ล้อเดิมเลยดูดิทุกคนนะฮะเดี๋ยวเดินมาดูข้างในมีอะไรบ้างเปิดประตูได้ครับผม นี่นะฮะ อันนี้เป็น4ประตูนี่ครับผมนะฮะคันนี้นะฮะ ไฮไลท์ของเราก็คือเป็นเครื่อง โรตารี่นั่นเองทุกคนนะฮะเสียงโอ้โหแบบสุดยอดเลยนะทุกคนนะฮะนี่ดูเครื่องครับผมนี่นะฮะ ฟังดูเสียงรถนี่โอ้โหยังโหดนะทุกคนนะฮะ เหมือนเสียงพวกไอ้ ปอร์เช่พวกไอ้อะไรนะ <laughs> คันแรงๆนะเฟอร์รารี่นะครับผมนะฮะนี่โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปในรถเลยครับนี่ฟังเสียงทุกคน นี่นะฮะ เอา ปิดได้งั้นปิดได้ไหมเนี่ย ท่อระเบิดด้วยทุกคนเอ้โอ้โหอย่างโหดทุกคน <laughs> เบิ้ลเนี่ยท่อตัดเลยระเบิดเลยทุกคนนะฮะอย่างโหดอย่างโหดทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนไปซิ่งนะครับวันนี้นะครับผมนะฮะ นี่เกียร์หนึ่งอยู่ไหนวะ ไม่ปิดท้ายด้วยทุกคนดู นี่โอ้โหแบบเสียงมันโคตรใจทุกคนนะ นี่ไปกันเลย ไปดูว่าฝั่งนู้นมีใครอยู่บ้างหรือเปล่าเนี่ยผมนะฮะ ออกตัวทุกคน นี่ แหมเสียงนี่เฟอร์รารี่เลยทุกคนนะ น่าจะเป็นเครื่องของเฟอร์รารี่นะเอามายัดใส่ของอิซูซุนะครับผมนะ อย่างโหดทุกคนนี่ สายเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ทุกคน แรงจัดแรงจัดเท่าไหร่แล้วเนี่ย เข็มไม้วิ่งหนึ่งรอบเลยทุกคนนะ จะมาถึงเลขศูนย์แล้วทุกคน <laughs> โอ้ยแรงจัดนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหมูหัวหมุนหนึ่งรอบเลยอ่ะเนี่ยดูดิ กลับมาเลขศูนย์อีกรอบหนึ่งอ่ะทุกคนดูว่ามันเร็วขนาดไหนนะ โอ้สุดจัดสุดจัดนะทุกคนนะ แหม เข้าใจทำนะครับนี่ใครเป็นคนทำนะฮะโหแรงเกินนะทุกคนนะ สับเกียร์ลงครับตัดเกียร์ใหม่ ถนนนี้ก็โห ยาวจัด แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะทุกคนนะวิ่งประมาณ200นะฮะ โอ้ ท่อระเบิด กลับรถนะ นี่ลูกพี่ยังเท่ เข้มไปไหนเนี่ยเข้มไปไหนเดี๋ยวเราปิดท้ายก่อนทุกคนโอ้โหไม่ค่อย work ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะ โอ้โหเปิดท้ายแบบนี้ตำรวจจับนะทุกคนนะ จึ๊กนี่ปิดไป ชอบตรงว่าท่อระเบิดนะเฮ้ย เรามาไฟกับ เจ้ากระบะคันนั้นดีกว่า นี่กระบะคอกกระบะคอก ต่อให้ก่อนเลยอ้าวไปก่อนเลยลูกพี่เดี๋ยวต่อให้นี่เราจะซิ่งตามหลังนะ คนว่าใครจะแรงกว่ากันนะครับเครื่องเฟอร์รารี่ด้วยนะ จัดไปลูกพี่ นี่ <laughs> เห็นตูดไวๆทุกคนนะ เอาคันนั้นไปไหนอ่ะ ไอ้เราไป meeting กันสักหน่อย meeting กันสักหน่อยนะเข้าไป อันนี้มันที่ไหนเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรนะตัวนี้ เฮ้ย เป็นที่ขุดดินนะทุกคน ลงไม่ได้เปล่า โอ้โหหยอดหยอด <laughs> อันนี้เขาเรียกหยอดแล้ว ไม่ใช่มั้ง โอ้ไหลอ่ะทุกคน โอ้ตรงนี้มีแมคโครด้วยทุกคนนะฮะเป็นลานที่ว่าเขาจะขุดดินนะ นะไม่รู้มันจะขับได้เปล่าแมคโครเนี่ยไม่น่าจะได้นะ ไม่น่าได้น่าจะจอดไว้เฉยนะ โอ้นี่ก็เป็นอัปเดตนี่ครับผมนะเดี๋ยวเขาไปดู เขาเรียกว่าอะไรนะตรงนั้นนะที่พักนะครับผม ที่พักคนงานเนี่ยดูเฮ้ยมันคุมงานว่ะลูกพี่ เอ๋จอดคุมงานนั่นเป็นคนอย่างเท่อะ นี่เดี๋ยวเราไปดูเขาดีกว่า จึ๊กนี่ อันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานนะฮะ <laughs> โอ้ย ยังไม่ได้เริ่มงานเลยทุกคนนะดูโอ้โห เมาเอ๋เมาเอ๋ทุกคนนะฮะแม่ โรงงานนี้น่าทำนะทุกคนนะฮะบริษัทนี้นะ <laughs> อย่างเจียมนะเอ้าดูเครื่องกันหน่อยนะลูกพี่เอ้านอนเลย <laughs> โอ้ไปนอนเลยอ่ะเพิ่งจะเข้ามาเนี่ยนอนจะแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปทักทายสักหน่อยสักหน่อย ฮัลโหลฮัลโหลว้าวเครื่องอะไรนี่โอ้โตโยนะครับผมนะเป็นโตโยนะให้รักโตโยนะนี่มาดูของผมเป็นลอตเตอรี่นะ นี่ เรียกอะไรอ่ะ นี่นะครับผมอันนี้เป็นสูบวีนะทุกคนนะอย่างแจ่มนะครับผมนะฮะ ผมถูกใจเสือนอนนะทุกคนนะเดี๋ยวตรงเนี้ย สคริปต์เลย <laughs> ฮะ สุดจัดนี่ครับผมนะฮะ อ่ะพอแล้ว เดี๋ยวเราขับกลับดีกว่านะครับผมนะฮะ นี่ ปิดกระโปรงก่อนนะกันนะ ขับกลับลูกพี่ขับกลับ โฟร์แมนเขาไม่กลับนะทุกคนนะเรากลับก่อนดีกว่านะ ชอบตรงที่ว่าไฟมันปะทุนี่เองทุกคนนะ โอ้ ขึ้นได้เปล่าเฮ้ย ไม่น่าได้ทุกคนไหล ไหวเปล่า ลงมาทำไม โอ้ <laughs> โอ้โห ต้องตั้งลำดีๆทุกคนพุ่งไปเลยนะผมคิดว่านะ แหมไม่รอดไม่รอดนะฮะ เครื่องเฟอร์รารี่ก็ไม่รอดนะทุกคนนะฮะ <laughs> หงายท้องจะงังเลยทุกคนนะ ตั้งลำไปดี เฟอร์รารี่ก็ไม่รอดนะทุกคนนะฮะเอาไม่ขึ้นได้ทุกคน กลับบ้านไม่ได้นะ โอ้โห โดนแม่ตีแน่เลยนะกลับบ้านไม่ได้เนี่ย อ้าวคันนั้นได้เฉยวะ เราไปไม่ได้ต้องใช้รอบต่ำเปล่าวะ รถเรารอบสูงด้วยดิ จบข่าวฮะ แม่ลื่นซะด้วยทุกคนดู โอ้โห เอาดีๆเอาดีๆผมจะตั้งลำใหม่ดีๆทุกคนพุ่งไปเลยนะ พุ่งไปเลย อ้าวอันนี้คันไหนวะเนี่ยออกได้ลูกพี่ผมจะขึ้นเนี่ย นี่เบิ้ลใส่เลย นี่โอ้โห ต้องพุ่งแบบนี้ทุกคนถึงจะไปได้ แม่ โหดร้ายจริงเลยเนี่ย ทางนี้ช่างโหดร้ายจริงๆเลยนะ จริงก็ต่อเต็มเต็ม พังหมดรถอ่ะ ไม่มีอะไรเหลือแล้วทุกคน ไป กลับดีกว่า ระเบิดท่อ นี่ โหดจัดโหดจัดทุกคน นี่ ไปกันเลยยาวๆ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ทุกคนนะ200กว่าเองนะฮะ ไม่เท่าคันก่อนนู่นนะครับวิ่งไป400กิโลเมตรเลย ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเท่าไหร่200สุดแล้วครับผมนะฮะ ว้ายตกทาง เย้ย มีรถขวางครับผมเอ้ย โอเคครับผมเรียบร้อยฮะ นี่ฮะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับผมคันหน้านะครับเดี๋ยวเราติดตามกันไปเลยว่าเล่นคันไหนครับผมนะฮะก็เรียงคิวกันไปเลยจนว่าจะครบนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ลาก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ